สวัสดีครับกับผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนประคนชายน้ำใจงาม นามไพเราะชิมอดรชานะฮะกลับมา คุยกฎหมายกับผมดรชานะฮะนำเสนอเรื่องราวของ แวดวงทางกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภายในประเทศหรือระหว่างประเทศ หรือต่างประเทศที่มีประเด็นที่น่าสนใจ เชื่อมโยงกับเรื่องของข้อกฎหมายที่เป็นประเด็นที่อยู่ใน การเกาะกระแส นะซึ่ง เป็นอะไรที่ต้องต้องติดตามเช่นเดียวกัน ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนการทุกท่านนะครับร่วมดูเนต ช่องดรชาด้วยการไม่กดข้าม โฆษณาจนเร็วเกินไปสามสิบวินาทีเท่านั้นนะสามสิบวินาทีทนนิดนึง <coughs> เพื่อ เอ่อแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ขอบคุณไปยังแฟนรายการนะครับที่ ส่งสนับสนุนสติกเกอร์นะครับให้กับดรชาทีวีด้วยขอบคุณไปยัง น้ำส้มภูเรือใหม่สดสะอาดส่งตรงถึงมือท่านทุกวันรับออเดอร์ก่อน สิบแปดนาฬิกา เอ่อผมเองก็จะไปคุยกับทางด้านของภูเรือว่า จะ ขอมาขายฝั่งนี้นะฝั่งรามคำแหงบ้างนะเพราะว่า <coughs> ตลาดฟุดิผมมองแล้วว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ สามารถจะขายทั้งมะขามแช่อิ่ม และก็ น้ำส้มภูเรือได้ นะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะเร็วๆนี้นะฮะ ขอบคุณไปยังเกษตรแปรรูปไร่ดรชาด้วยนะฮะนำ มะขามแปรรูปนะครับจากแหล่งที่ปลูกมะขามดีที่สุดในโลกมา ให้ท่านได้รับประทานกัน ปันผลสหกรณ์ปีนี้นะฮะที่ สโมสรตำรวจนะครับสองร้อยกิโลเท่านั้นนะครับท่านใดช้า <laughs> อาจอดนะฮะเพราะว่าปีนี้ขอจำกัด นะครับแค่ สองร้อยกิโลปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากันเพราะปีนี้มีหลายหลายสถานการณ์ที่ไม่สามารถสนองตอบ ได้นะฮะแต่ว่า ถ้าเมื่อไหร่นะฮะเรื่องของ เป็นรูปเป็นร่างนะครับกับเรื่องของโรงงานได้นะฮะ รับรองนะเต็มที่เลยนะฮะ คดีที่น่าสนใจก็คือเรื่องของคดี ทุจริตระดับโลกนะฮะของผู้บริหารระดับสูงของประเทศจีน คดีทุจริตนี้เกี่ยวข้องกับโครงการ One Belt One Road ของประเทศจีนซึ่งมีประเด็นที่ น่าติดตามน่าสนใจ คือเรื่องนี้นะฮะหลังจากที่ นะฮะทางด้านของสื่อหลายประเทศเองมีการจับตามองแล้วก็วิเคราะห์ว่า คดี ทุจริตนะฮะระดับโลก ของบริษัทจากประเทศจีนนะครับซึ่งทำให้เห็นเด่นชัดว่า โครงการวันเบลวันโรดของประเทศจีนนั้นมีจุดอ่อนและมีข้อเสีย ที่สำคัญที่สุดก็คือประเด็นเรื่องของการให้สินบน ไม่ใช่เรื่องหนี้ที่เกิดจากโครงการแต่อย่างใดอันนี้น่าสนใจนะเรื่องของการให้สินบน ดังนั้น แน่นอนครับประเทศจีนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการที่ได้ จับตามองนะครับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของการ พฤติ เรียกอะไร พฤติกรรมหรือว่าวิธีการปฏิบัติในการที่ให้เรื่องของสินบนเนี่ย มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเช่นเดียวกัน ซึ่งโดยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสัญญาหลายฉบับอันเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ One Belt One Road เนี่ยนะฮะไม่มีการประกวดราคาแต่อย่างใด นะและไม่มีและมีการเจรจาในทางลับ ซึ่งข้อเสียเหล่านี้เป็นโอกาส ที่จะนำไปสู่เรื่องของการทุจริต ที่สามารถเกิดขึ้นได้จากการ ก่อ ก่อสัญญาหรือทำให้เกิดสัญญาทั้งสองฝ่ายเช่นเดียวกัน นี่ไงฮะถ้ามันเมื่อเมื่อใดนะฮะมีเรื่องของการที่ไม่สามารถตรวจสอบได้และอย่างหนึ่งคือไม่มีการประมูลราคา และมีการเจรจาในทางลับเมื่อไหร่ ช่องทางของการทุจริตคอร์รัปชันก็จะเกิดขึ้นทันทีเช่นเดียวกับกรณีเรื่องตัวอย่างนี้นะฮะที่ผมจะกำลังจะนำเสนอให้ฟัง ส่องคดีทุจริตระดับโลกซึ่งสำนักข่าวอิสรานะครับขอบคุณสำนักข่าวอิสราด้วย นะฮะที่ได้นำเสนอกรณีเรื่องของการฆ่าตัวตายอย่างปริศนา ของนายเฉินเผินเจี้ยน ซึ่งเป็นอดีตผู้บริหารรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่ ของประเทศจีน จำนวนสองแห่ง ซึ่งมีส่วนในการรับผิดชอบโครงการ One Belt One Road One Road นะซึ่งโครงการก่อสร้างรถไฟทางความเร็วสูงเชื่อมระหว่างประเทศต่างๆทั้งในยุโรปเอเชียเข้าสู่ ประเทศจีน โดยหนึ่งในโครงการ โดยหนึ่งในวิสาหกิจเหล่านี้นะฮะ ได้แก่บริษัทสื่อสารและก่อสร้างแห่งประเทศจีนหรือ China Communication Construction Company หรือ ซี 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 เอ่อ ตัวย่อเขาเรียกว่า ซี ซี นะ China Communication Construction Company หรือ ซี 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 นะฮะอาจจะใช้เป็นว่า ซี ซี ก็ได้นะฮะ ซึ่งนายเฉินนี้ฮะเคยได้เป็นประธานบริษัทตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และบริษัทก่อสร้างทางรถไฟแห่งประเทศจีนหรือ China Railway Construction Corporation หรือ ซี อาร์ ซี ซี ซึ่งนายเฉินดำรงตำแหน่งประธานบริษัทตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนกระทั่งวันที่เขาต้องเสียชีวิตอย่างมีปริศนา จากประสบการณ์หรือจากข้อมูลเนี่ยได้มีการเจาะลึกว่าตัวของนายเฉินเองเนี่ยนะ เป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยของบริษัทและวิสาหกิจเนี่ยของประเทศจีนสองบริษัทใหญ่และเกี่ยวเชื่อมโยงกับโครงการ One Belt One Road ซึ่งโครงการดังกล่าวหรือนายเฉินนี่ได้ทำนิติกรรมหรือเข้าไป ทำสัญญาเนี่ยโดยไม่มีการประมูลและมีการเจรจา ใน ในทางลับ แน่นอนฮะ ดังนั้นการที่จะมีเรื่องของการเรียก เอ่อเงินสินบนหรือเงินใต้โต๊ะ นะครับเงินใต้ถุงเอ่อเงินในถุงถุงย่ามถุงอะไรทั้งหลาย มันก็เกิดขึ้นตามมาเช่นเดียวกันดังนั้นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็เลยมีการจับตามองว่าเอาถ้ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยโครงการไม่ทุไม่สุจริตส่อเรื่องของการทุจริตเนี่ยคอร์รัปชันปั๊บเนี่ย แล้ว ถามว่าก่อสร้างเนี่ยจะได้มาตรฐานหรือไม่ อันนี้น่าสนใจเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับสำนักข่าวเอเชียเซนิตัลนะครับของฮ่องกงได้ตั้งข้อสังเกต เอาไว้ว่าการฆ่าตัวตายดังปริศนาดังกล่าว อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับประเด็นการทุจริตคอร์รัปชันเนื่องจากบริษัท ซี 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 หรือ ซี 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 เนี่ยฮะ ถูกกล่าวหาโดยรัฐบาลอเมริกาว่ามีพฤติกรรมคอร์รัปชัน และก่อนหน้านี้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บริษัท ซี ซี ก็เคยถูกแบนไม่ให้ทำธุรกิจเป็นระยะเวลา หก ปี เนื่องจากกรณีการทุจริตในการประกวดราคาในโครงการก่อสร้างทางด่วนที่ประเทศฟิลิปปินส์ฮะเห็นไหม คือถ้ามองง่ายๆก็คือว่าการเข้าไปทำสัญญาหรือการ เจรจาเพื่อให้ได้งานของ นักลงทุนของประเทศจีนเนี่ย จะไม่เล่นตามกติกา อาจจะมองว่าหน้าฉากหนึ่งเนี่ยขอเล่นตามกติกาก็ได้นะยื่น นะอาจจะยื่นหรือเจตเจตจำนงสนใจที่จะร่วมธุรกิจ แต่พอเข้าได้เข้าเข็มปั๊บหนึ่ง ไม่มีการประกวดราคาหรือเบี่ยงเบนการประกวดราคาสองมีการเข้าไปเจรจา ใต้โต๊ะหรือนอกระบบ ทำให้เกิดเรื่องของกระบวนการที่จะ ก่อให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันนั้น เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน นายเฉินเสียชีวิตด้วยวัย ห้าสิบแปด ปีจากการพลัดตกอาคารสูงในกรุงปักกิ่ง เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อปีนี้เลยนะฮะ ซึ่งจากรายงานของสื่อของประเทศจีนก็ระบุว่าเป็นเรื่องของการอัตวิบากกรรมหรือการฆ่าตัวตาย อย่างไรก็ตามนะครับก็มีรายงานว่าเมื่อวันที่สิงหาคม ปีนี้นะฮะหรือหนึ่งวันก่อนที่เขานายเฉินจะเสียชีวิตนี่นะฮะ ทีมงานสอบสวนจากคณะกรรมการกำกับดูแลบริหารรัฐรัฐวิสาหกิจของจีนหรือ เอส เอ เอส เอ ซี หรือ ซาซัส ได้ดำเนินการสืบสวนบริษัท ซี อาร์ ซี ซี ในข้อหาทุจริต ซี อาร์ ซี ซี ก็คือ China Railway Construction Corporate Corporate Corporation นะเป็นเรื่องของการบริษัทก่อสร้างทางรถไฟ แห่ง ประเทศจีน นะ ถึงแม้ว่าการสืบสวนครั้งนี้จะไม่ปรากฏซึ่งหลักฐานนะครับไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่านายเฉินนั้น เข้าไปเกี่ยวข้องกับประเด็นทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ แต่ก็พบว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมานะฮะเป็นสิ่งที่ น่าสังเกตตรงที่ว่าในสีจิ้นผิงเองนะครับ ทางด้านของประธานีประธานาธิบดีของประเทศจีน ได้เริ่มมาตรการปราบปรามการทุจริต มีเจ้าหน้าที่ทั้งรัฐวิสาหกิจและธนาคารของประเทศจีนจำนวนมากกว่า สองร้อยหกสิบ ราย เสียชีวิตด้วยเหตุผิดปกติผิดธรรมชาติ นี่ไงฮะมันมีเรื่องของการที่ แค่ต้องสงสัย หรือว่ามีส่วนหรือต้องการที่จะตัด ตัดตัดสาย <laughs> ตัดสายสัมพันธ์ตัดสายเชื่อมโยงไปถึง ก็เลยมีการที่นะฮะต้องมีการ ปิดปากหรือไม่ อันนี้น่าสนใจเช่นเดิมเพราะว่าสองร้อยหกสิบคนที่มีเรื่องของการเกี่ยวพันเรื่องของการทุจริต นะฮะปรากฏว่า ลักษณะของการเสียชีวิตนั้น มัน ผิดวิสัยหรือผิดธรรมชาติ นะฮะ เช่นเดียวกับกรณีของนายเฉินอาทินะฮะการตายผิดธรรมชาตินะฮะอย่างเช่นนะฮะมีการ ตกตึก การแขวนคอ ถูกวางยาพิษถูกยิงหรือแม้แต่จมน้ำเห็นไหม นี่คือการเสียชีวิตในผิดธรรมชาตินะครับซึ่งวิธีการตายผิดธรรมชาตินั้นทางด้านของในยุคของคอมมิวนิสต์เนี่ยนั้นชอบใช้กัน และชอบใช้ชอบใช้ process อะไรที่มันง่ายๆ นะฮะตีเป็นเรื่องของหลักธรรมชาติแล้วการตรวจสอบอะไรทั้งหลายนั้น มีอาจที่จะเกิดขึ้นได้ดังนั้นแน่นอนนะ การตายผิดธรรมชาติของนายเฉินนั้นอย่างเช่นกรณีเรื่องของการตกตึกการแขวนคอ นะฮะการถูกวางยาพิษการถูกยิงหรือแม้แต่การจมน้ำตายนั้น ถือเป็นเรื่องธรรมดา ของการที่ เป็นการอัตวิบากกรรมกรณีเรื่องของการถูกตั้งข้อกล่าวหาจากการทุจริต ในกรณีเรื่องของ การปราบปราม การทุจริตคอร์รัปชันของสีจิ้นผิงหรือไม่ เรื่องนี้น่าจับตามองเช่นเดียวกันแต่ทีนี้ การจะแสวงหาความเป็นธรรมในรัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย ถามว่ามันได้ไหมมันค่อนข้างยาก มันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า เชื่อผู้นำ <laughs> ผู้นำคิดยังไงนะก็ต้องว่ากันตามไป นะครับ และความผิดอีกกระทงหนึ่งนะครับในข้อหาที่ ในในเฉินนะครับถูกกล่าวหาก็คือเรื่องของการฟอกเงิน นะครับเป็นจำนวนถึง สองจุดหกหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่ง การฟอกเงินดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในประเทศสิงคโปร์เช่นเดียวกัน น่าสนใจนะครับเพราะว่าเห็นไหม วิธีการทำธุรกิจที่ขอให้ได้งานทำทุกวิธีทางขอให้ได้งานของคนจีนนี้อันตรายมาก ดังนั้นใครที่ทำธุรกิจกับคนจีนนะต้องระวังนิดนึงว่า ถ้ามีอะไรที่มันได้มาง่ายๆและก็มีการลัดวงจร <laughs> ลัดธุรกิจลัดวงจรก็ต้องต้องพึงระมัดระวังเช่นเดียวกัน และนอกจากนี้นะครับทางด้านของนายเดนชคาเมโรซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ผู้เชี่ยวชาญปรึกษา บริษัทที่ปรึกษาด้านความเสี่ยงในประเทศสิงคโปร์ ก็ได้ให้ความเห็นเอาไว้ว่า คดีตัวอย่างของบริษัทจากประเทศจีนเหล่านี้ทำให้เห็นได้ชัดว่า โครงการวันเบลวันโรดของประเทศจีนนั้นมีจุดอ่อนและมีข้อเสียที่สำคัญก็คือเรื่องของการให้สินบน ไม่ใช่ หนี้ที่เกิดจากโครงการแต่อย่างใด โดยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสัญญาหลายฉบับอันเกี่ยวกับการ ดำเนินการในโครงการวันเบลวันโรด นั้นไม่มีการประกวดราคา และมีการเจรจาในทางลับให้ได้มาซึ่งงานและผลประโยชน์ที่ต่างตอบแทน ซึ่ง เป็นข้อเสียและข้อที่ถูกทางด้านของยุโรปและอเมริกา นะฮะสะกิดเมื่อไหร่ก็มีแผลทันทีนะครับเรื่องของการทุจริตนะฮะเรื่องของการที่ มองแล้วบอกว่า เหตุที่คุณได้งาน เหตุที่อุตสาหกรรมการก่อสร้างของจีนนั้นเข้าไปได้งานหลายประเทศ เพราะว่า กระบวนการที่นะครับไม่ได้ไม่ได้มาซึ่งของการประมูลงานหรือได้งานโดย โดยชอบด้วยหลักธรรมาภิบาลหรือหลักจริยธรรม แต่การได้มาซึ่งการที่ใช้หลักของการ ให้สินบน และก็มีการเจรจาทางลับ เพื่อให้ได้งานนั้นทำให้เกิดประเด็นที่ทางด้านของ รัฐบาลจีนเองนั้นก็ถูกเพ่งเล็งนะครับบอกว่าเอาเห็นไหมคุณได้งานโดยไม่ชอบคุณได้งานโดยกระบวนการที่ ทำให้เกิดเรื่อง ข้อครหา อันนี้น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนี้นะฮะเขาบอกว่า เม็ดเงินมหาศาลคือหลังจากที่นาย คาเมโรนะครับได้กล่าวว่าโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความเสี่ยงต่อการทุจริต ที่มีค่อนข้างสูงมากและมีเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาในโครงการ และโครงการใหญ่ๆอาทิเช่นการก่อสร้างถนนการก่อสร้างทางรถไฟและมีเม็ดเงินมหาศาลเข้ามาในโครงการ และโครงการใหญ่ๆเหล่านี้นะครับก็อาศัยกรรมสิทธิ์เหนือดินแดน ที่ดำเนินการก่อสร้าง นี่ สิ่งเหล่านี้เมื่อนำไปสู่การทุจริตและการให้สินบนระดับมโหฬารก็ทำให้บริษัทผู้ก่อสร้างได้รับสิทธิ์ดังกล่าวไป ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทั่วโลกและอันตรายมากในกรณีที่ มีการทำสัญญา นะครับให้ได้มาเรื่องของการสวมสิทธิ์หรือเอกสิทธิ์ในพื้นที่ก่อสร้าง นะครับเรื่องของทางรถไฟผ่านที่ไหนฮะจีนขอเอกสิทธิ์นะครับในที่ ของการก่อสร้างทางรถไฟด้วยนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับระดับหนึ่ง เพราะว่า เมื่อมีการติดสินบนปั๊บนี่เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่รัฐประเทศนั้นๆซึ่งเห็นแก่เงินเห็นแก่ประโยชน์ นะฮะก็ ใช้ช่องทางในการที่จะอ่ะ ให้เช่าเก้าสิบเก้าปีนะฮะเมื่อคุณทางรถไฟผ่านเส้นทางไหนคุณนำไปเลยเช่าไปเก้าสิบเก้าปีประโยชน์และผมก็ได้ เรื่องของการเจรจาใต้โต๊ะมา นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นและเคลมว่าเอ๊ะมันนี่ครับมาลงทุนจีนมาลงทุนก่อสร้างบริษัทจีนมาก่อสร้างทางรถไฟ ดังนั้น การแลกผลประโยชน์ซึ่งการได้เช่าเก้าสิบเก้าปีนั้นเป็นสิ่งเป็นบางสิ่งที่อาจจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายภายในของประเทศตนเองและนำไปสู่รัฐบาลไหนที่ เอ่อเรียกไง เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเปิดประโยชน์ทั่วพ้องมาก ก็จะเปิดช่องทางให้มีการเช่า นะ ที่ดินนะครับข้างๆทางรถไฟนะฮะเก้าสิบเก้าปีผมเชื่อว่าประเทศไทยก็โดนมานะ แต่ไม่รู้ว่าการโดนนั้นของเราเนี่ยมีเรื่องของการเจรจาเรื่องของการเช่าที่ นะครับเก้าสิบเก้าปีหลังจากที่มีการโจมตีมีการบอกว่าโอ้โห ทำไมไม่ให้ตั้งหนึ่งปีหนึ่งร้อยปีไปเลยล่ะมันจะได้ครบนะครับเต็มร้อยไปเลย <laughs> อันนี้มันไม่เต็มร้อยมันแค่เก้าสิบเก้าปีนะ อ่ะ และนอกจากนี้นะครับที่น่าสนใจก็คือว่า เรื่องนี้เนี่ยครับยังพบข้อมูลเกี่ยวกับความไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับการทำธุรกิจของบริษัท แห่งหนึ่งซึ่งสังกัด อยู่ภายใต้สังกัดของ ซี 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 หรือ ซี โฟร์ นะฮะซึ่ง ที่ ชื่อว่าบริษัท ซี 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 Dredging นะ Dredging บริษัทนี้ถูกรัฐบาลของอเมริกาออกมาตรการลงโทษเช่นเดียวกัน มา เมื่อหัวไม่ดีหัวมี มีเรื่องของการที่ถูก พาดพิงหรือกล่าวหาว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันมีการทุจริตดังนั้นบริษัทลูกนะครับซึ่งอยู่ในเครือเองก็ถูกเพ่งเล็งเช่นเดียวว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ มีการทุจริตก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันซึ่งอเมริกาเองก็ตั้งมีมาตรการลงโทษนะบริษัท ซี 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 Dredging นะครับไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ โดยพบว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี่นะฮะบริษัทได้ยกเลิกแผนการเสนอขายหุ้นใหม่ แก่ประชาชน ทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ ที่เรียกว่า ไอ พี โอ ในตลาดทรัพย์ของฮ่องกง ซึ่งเป็นมูลค่ารวมกันก็ประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เนื่องจากพบว่าข้อมูลของบริษัท ซี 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 Dredging นั้นมีกิจกรรม ขุดลอกพื้นที่ในพื้นที่หมู่เกาะสเปลี่ แต่ว่าทางบริษัทของ ซี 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 Dredging กลับปฏิเสธที่จะเปิดเผยเรื่องนี้ในหนังสือชี้ชวน ไอ พี โอ เช่นเดียวกันเออนั่นฮะกลายเป็นว่า ถ้า หมู่เกาะสเปลี่เป็นประเด็นที่เกิดปัญหาเช่นนั้น นะครับการที่จีนไปสร้างเกาะขึ้นมาใหม่นะฮะถมถมทะเลเพื่อสร้างเกาะและที่สำคัญก็คือ ซี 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 Spreading ก็เป็นหนึ่งของบริษัทที่ได้รับสัมปทานในการที่เข้าไปดำเนินการดังนั้นเมื่อมีการที่จะต้องขายหุ้นนะครับเพื่อลงทุนเนี่ย และปรากฏว่าถ้ามีการเปิดเผยข้อมูลจริงๆว่าเงินที่ระดมทุนไปแล้วนั้นเป็นเรื่องของการไปขุดทะเล ขุดทรายมาถมทะเลนะครับก็ทำให้ ไอ พี โอ นะฮะ ก็จะถูกเรียกว่า ข้อมูลการตลาดกันนะครับเรื่องของการขายขายหุ้นนะ มันก็ต้องเปิดเผยว่าคุณเอาเงินไปทำอะไร ดังนั้นเมื่อมีการปิดไม่ยอมเปิดเผย ไอ พี โอ ว่าเงินที่ได้นะครับหรือเงินนั้นจะเอาไปลงทุนอะไรเนี่ยเอาไปทำอะไร ก็เลยเป็นที่ ถูกครหาเช่นเดียวว่านี่ไง นะครับความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นได้นะครับในกรณีเรื่องของการที่นะทำลับลมคมในอ้าวเรื่องนี้น่าสนใจนะฮะส่วนทางด้านของนายเจ้าลี่เจียนนะครับซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของประเทศจีนก็ได้แถลงข่าวและยืนยันว่า กิจกรรมก่อสร้างของบริษัทจีนนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทหารแต่อย่างใดและโครงการก่อสร้างของบริษัท ก็อยู่บนพื้นที่อันเป็นดินแดนของประเทศจีน ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายทุกประการ ซึ่งนายเจ้าเองก็ยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าการกระทำของประเทศอเมริกานั้นถือได้ว่าเป็นการก้าวก่ายกิจการภายในของประเทศจีนเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและหลักธรรมเนียม ปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หมู่เกาะสเปรลี่นะครับเป็นประเด็นที่เกิดปัญหาของการพิพาทกันอยู่ไม่ใช่พิพาทนะครับก็เป็นการตัดสินนี้แล้วนะครับว่า มันเป็นเรื่องของเขตของ ที่จีนไปแพ้เรื่องของอนุญาอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ นะแต่จีนไม่ยอมรับเพราะไม่ยอมรับเนี่ยจีนอ้างว่าเป็นพื้นที่ของประเทศจีนดังนั้น การเข้าไปถมทะเลขนาดนี้นะครับซึ่งบริษัท ซี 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 Dredging นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่อเมริกานั้น นะครับเชื่อว่าเป็นหนึ่งในที่มีการที่ ให้สินบน และก็มีการจ่ายเงินใต้โต๊ะ อะไรนี่ฮะและทำนองเรื่องของการที่ไปทำความผิดเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องว่าด้วยทะเล นะครับข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้และก็หมู่เกาะสเปรลี่นั้นก็เป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกออกมาว่านี่แหละคือปัญหาที่เกิดขึ้นของการที่บริหารจัดการภายใต้ระบบของคอมมิวนิสต์นั้น มันไม่มีอะไรที่ชัดเจนแน่นอนนำไปสู่เรื่องของการที่ ตั้ง ถูกตั้งประเด็นเรื่องของการ ไม่มีธรรมาภิบาล การได้งานซึ่งมาซึ่งทำทุกวิถีทาง นะครับเพื่อได้มาซึ่งผลประโยชน์ใครจะเป็นอะไร อันนี้ไม่สน <laughs> อ่ะก็ต้องติดตามดูนะครับเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่ดังแต่ก็ไม่ค่อยมีข่าวออกมานะผมประเด็นข่าวนี้เป็นค่อนข้างที่จะนิ่งเพราะว่า ต้องยอมรับสื่อในประเทศไทยนั้นไม่ค่อยจะเปิดเผยเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับผลกระทบต่อประเทศจีน นะเชื่อว่าสื่อเหล่าหนึ่งก็ได้รับข้อมูลจากสำนักข่าวซินหัว นะครับซึ่งเป็นสำนักข่าวกระบอกเสียงของประเทศจีนอยู่แล้ว และก็ประเทศไทยสื่อในประเทศไทยก็รับข่าวมาจากนั้นดังนั้นแน่นอนข่าวใดที่จะเป็นผลกระทบต่อประเทศจีนนั้น ไม่ค่อยมี ติดตามได้นะฮะในช่องของดรชาลอนะครับผมคุยข่าวไปทั่วโลกนะครับประเด็นที่เกิดความข้อขัดแย้ง นะครับอ่ะก็ ติดตามดูนะครับว่าคดีนี้บริษัทนี้ นะครับ ซี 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 เอ่อ Craking นะฮะจะเป็นอย่างไรจะถูกเพ่งเล็งหรือแม้กระทั่งการที่ ไปขุด ทรายนะครับถมทะเลในเกาะสเปรีเนี่ยนะสร้างเกาะเนี่ยก็เป็นประเด็นที่อเมริกานั้นนะ ตั้ง discredit ไม่ discredit คือ ตั้ง นะครับตั้งแง่ว่าบริษัทนั้นเป็นบริษัทที่กระทำผิดเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับว่าด้วยทะเล นะครับอ่ะโอเคนะครับก็ คุยกันนะครับเรื่องของกฎหมายกับผมดรชาลอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่ร่วมดูเนตช่องดรชาด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไปขอสามสิบวินาทีเดียวนะครับต่อโฆษณา หนึ่งตัวนะฮะแป๊บเดียวนะฮะ ช่วยๆกันนิดหนึ่ง <laughs> ช่วงนี้ยอดตกมากหลังจากที่ นะฮะไม่ค่อยได้จัดรายการภารกิจเยอะแล้วก็ลูกมาอยู่ด้วยสองคนนะครับก็ต้องเลี้ยงลูก นะทั้งเป็นพ่อบ้านทั้งหลายเนี่ย สารพัดสารเพจริงๆเนี่ยครับขอบคุณไปยังแฟนรายการที่ร่วมสนับสนุนสติ๊กเกอร์รายเดือนด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณไปยัง น้ำส้มภูเรือใหม่สดสะอาดส่งตรงถึงมือท่านรับออเดอร์ก่อน สิบแปดนาฬิกา ของ ทุกวันเกษตรแปรรูปไร่ดรชานะครับพบกันแน่นอนนะครับใน วันปันผลสหกรณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในสหกรณ์ตรนะฮะที่ สโมสรตำรวจสองร้อยกิโลเท่านั้น นะฮะ กรอบในไร้เม็ด พบกันอย่างแน่นอนวันนี้กระผมไอ้หนุ่มน้ำมนต์คนประคนชัยน้ำใจงามนามไพเราะชื่อหมอดรชาขออนุญาตลาท่านผู้ฟังก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ได้ก่อนสวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คน ประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไฟรอ สมอด็อกเตอร์ชา ชาโรชา ด็อกเตอร์ชาโรชา ชาโรชา ด็อกเตอร์ชาโรชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำลือ เรื่องราวดีๆให้พี่น้องได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเปรียบเรา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโลชา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโลชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยคิดทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ด็อกเตอร์ชาลอ ชาลอชา น้องก็ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา